ในหนึ่งวันมีคนกี่คนรักกันรักก่อตัวก่อร่างเป็นความสัมพันธ์รักใหญ่ไปที่ใดก็เจอ แต่วันที่ฉันเปิดใจให้รักเข้ามาแต่รักกลับทิ้งร่องรอยเป็นคราบน้ำตารักเอ่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆฉันเองยังไม่พร้อมจะเจอ ทั้งๆที่ฉันต้องการ และจนสุดท้ายก็พ่ายแพ้ กับความรักบอกตรงๆว่าฉันเองยังไม่พร้อมที่จะเอาใจใส่ และฉันเองยังไม่พร้อมที่จะรักกับใคร บอกเลยว่าตัวฉันอาจไม่ได้ดังใจ ก่อนดูแล ใครฉันขอดูแลตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกาย variety ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะนิ้งก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวงน้องใหม่จากค่าย Small Room วงสมเกียรตินั่นเองค่ะและสำหรับ เอ็ม วี ที่คุณผู้ชมเพิ่งรับชมกันไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือเพลงคนที่ยังไม่พร้อมค่ะแต่ว่าพอฟังเสียงเขาแล้วจะเห็นว่าเสียงเนี่ยก็แบบมีพลังมากๆนะคะดนตรีก็เล่นได้ไพเราะมากๆค่ะเรียกได้ว่าพวกเขานั้นพร้อมกับการเป็นนักดนตรีมืออาชีพแล้วจริงๆค่ะซึ่งตอนนี้นะคะนิ้งก็อยู่กับสมาชิกวงสมเกียรติเรียบร้อยแล้วค่ะไปรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
อยากให้แต่ละคนนะคะช่วยแนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งในวงด้วยค่ะ
ครับโบ๊ทครับร้องนำครับ
ค่ะ
อานนท์ครับกีตาร์ครับ
ครับนัดครับผมเล่นเบสครับ
ค่ะ
ยิ้มครับเล่นกลองครับ
ครับบอสครับกีตาร์ครับ
ค่ะอยากรู้มากเลยว่าทำไมถึงชื่อว่าวงสมเกียรติล่ะฟังดูแล้วเหมือนแบบดนตรีไทยเดิมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นวงร็อกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เอ่อเป็นเป็นชื่อที่พวกเราคิดว่ามันลงตัวกับพวกเราด้วยครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ไอชื่อตัวคำว่าสมเกียรติเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจยากมันเป็นภาษาที่โอเคฟังกันแล้วว่าเออในหนึ่งวงเนี่ยถ้ามีวงที่ชื่อว่าสมเกียรติเกิดขึ้นมาในประเทศมันก็คงจะ
อืม
ไม่มีไม่ไม่ได้เป็นปัญหา กับกับการที่เราทำเพลงที่เป็นแนวอินดี้ร็อก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าชื่อวงเราเป็นสมเกียรติเนี่ยถึงมันจะ contrast กันแต่ว่ามันมีความลงตัวอยู่ในนั้นแล้วเราทั้งห้าคนก็ตลกตัดสินใจว่าโอเคเอาเป็นชื่อวงชื่อไทย
ชื่อสมเกียรติดีกว่า
ขอเป็นชื่อไทยๆ วงร็อกไทยๆ
ครับ
ขอเป็นชื่อไทยๆ ใช่ไหมคะ
ๆใช่
ถามถึงเรื่องเพลงคนที่ยังไม่พร้อมเมื่อกี้นี้ดีกว่า อันนี้ใครเป็นคนเรียบเรียงแล้วก็ใครเป็นคนแต่งคะ
อ่ายังไงอ่ะก็คือ
ใครเอ่ย
ความจริงเราก็เริ่มมาจาก
ค่ะ
โบ๊ทครับคิดเมโลดี้อะไรมาแล้วส่วนเรียบเรียงนี่ก็ช่วยกันนะครับ
ค่ะ อันนี้เพลงนี้มีความหมายอะไรยังไงบ้าง
เออเพลงนี้เออคือเหมือนกับว่าการโสดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราหนึ่งคนเนี่ยมันไม่มีค่าแต่บางทีการโสดเนี่ยมันแปลว่าเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะทำให้ใครเข้ามาทำร้ายหัวใจเราเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของเราคือมันอาจจะแปลว่าคนที่โสดเนี่ยมันแปลว่าคนที่ยังไม่พร้อมนั่นเอง
อืม ค่ะ
ที่จะมอบความรักให้ใครหรือว่าให้ใครเข้ามามอบความรักให้เราแต่สุดท้ายแล้วกลับดันทำร้ายเราครับ
อืม
อันนี้มาจากประสบการณ์ตรงของใครหรือเปล่า
ใครอะ
คือทุกรายการผมโยนให้เป็นบอสนะ
ค่ะ <laughs>
ทุกรายการผมโยนให้เป็นบอสแต่ว่าคือประสบการณ์คือเราเอาเรื่องเรื่องโดยรวมจากจากจากโลกภายนอกใช่ทุกคนน่าจะ
คนน่าจะเคยโดน
ค่ะ
เคยโดนทุกคนคงคือคงลืมตาแต่งขึ้นมาคือไม่คงไม่มีใครเอ้ยเรามีแฟนเลย
อ
คงเป็นไปไม่ได้เราต้องออกไปหาเราก็ต้องออกไปทำความรู้จักเราต้องมีสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ไม่พร้อมจริงๆหรือว่าเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับเรื่องความรักมาเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคน
ืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็เลยเป็นที่มาของเพลงคนที่ยังไม่พร้อมเองนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่พอฟังดนตรีแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าพวกเขาทุกคนก็พร้อมกันจริงๆ อันนี้ถามถึงรางวัลที่เคยได้อย่างนี้ดีกว่าเป็นเวทีระดับชาติเลยก็ว่าได้
ครับ
อยากให้ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าชนะเวทีนั้นมาได้ยังไง
เราเคยประกวดเอ่อ Coke Music Award ครับผมปี
ค่ะ
สองพันสิบ แล้วก็ได้ได้รางวัลชนะเลิศประเภทวง
ค่ะคิดว่าอะไรที่ทำให้วงตัวเองเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็ชนะสำหรับการแข่งขันในครั้งนั้นนะคะ
ฮะ คือตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้คิดถึงว่าเราจะ
อยากทำอะไรก็ทำมัน
ใช่เราไม่คิดว่าเราเก่งกว่าใครเราไม่คิดว่าเราโดดเด่นกว่าใครแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมัน
ค่ะ
มันทำให้เรามีพลังมันทำให้เรามันทำให้เรามองเวทีเนี้ยออกมันทำให้เรารู้ว่าโอเคนะครับว่าคนดูกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรกรรมการที่เป็นคนตัดสินเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ในเวที
ค่ะ
Coke Music Award ในเวทีจริงๆอันนี้ครับ
อืม ถามถึงซิงเกิลเปิดตัวใช่ไหมคะ เพลงอายใช่ไหมคะที่เปิดตัวไป
ใช่ครับ
อยากให้เล่าถึงเพลงนี้หน่อย
ไอฉันไอให้ฉันมองเธอกี่ทีฉันก็เขินไอฉันไอแค่เธอมองมาสักทีฉันก็เวอร์
อ่าเพลงไอก็เป็นเพลงสนุกสนุกนะครับผมก็เป็นเพลงที่ที่เนื้อหาเนี่ย
ค่ะ
จะคล้ายๆกับจะจะอิงอิงคำว่าเหมือนคนที่ยังไม่พร้อมใช่ไหมฮะไม่พร้อมเนี่ยก็คือไม่พร้อมจะไปมีแฟน
ค่ะ อืม
แต่คือเราอ่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีคู่มีความสมหวังกันเนี่ยอายก็เหมือนกันครับอายก็เหมือนกับเพลงว่าชื่อเพลงว่าอายก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอย่าอายไปเลย
ค่ะ อืม
อย่าอายไปเลยการจะเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งการที่จะการที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับใครสักคนเนี่ยอย่าเหวออย่าเขินอย่าอายเลยดีกว่าครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นซิงเกิลเปิดตัวล่ะแสดงว่าเพลงนี้เป็นสิ่งที่บอกถึงเอกลักษณ์ของพวกเราหรือเปล่า
ตามจริงอยากจะใส่เอกลักษณ์เต็มที่ลงไปในซิงเกิลแรกกันอยู่แล้วก็
ครับก็คง
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่เต็มๆเลยครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนนท์จะเป็นคน arrange เพลงของเราทุกเพลง ก็ซึ่งถ้านนท์เนี่ยหิ้วกีตาร์มาหาผมผมก็จะเริ่มใส่ melody pattern บอสเขียนเนื้อยิ้มช่วยคิด pattern อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันมันเลยเกิดขึ้นมาเป็นพวกเราจริงๆในในในซิงเกิลแรกมันเลยเป็นหลายๆส่วนผสมอะฮะของของพวกเราจริงๆเข้าไปอยู่ในนั้น
อืม ค่ะ
งั้นก็เรียกได้ว่ามีมีกลิ่นอายของพวกเราเต็ม
มีเพลงหนึ่งอะค่ะที่เก๋มากเลยชื่อเก๋สุดๆชื่อว่าเรือชูชีพ
ๆฮะ
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ต้อง
มา ที่มาจากไหนเอ่ย
ยกเครดิตให้อวสานนักขาย
เอามาเซลแมน
อ่า Death of a Salesman
อ๋อ
เป็นงาน
ครับเป็นชื่อ
ค่ะ
cover ครับ
วงครับเป็นงาน cover
อืมเป็นงาน cover เหรอคะ
ใช่ของพวกเรา
ใช่ครับ
แล้วคือเอามาทำใหม่เป็นแนวร็อก
เป็นเวอร์ชันเป็นแนวของพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ครับ
คือมีการเรียบเรียงทำนองใหม่หมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นใช่ครับ
ดนตรีใหม่
ดนตรีเป็นการเรียบเรียงใหม่หมดเลยเราว่าเรื่องการร้องทำนองอะไรนี้เราจะยืดหรืออาจจะ
ขึ้นมา
ค่ะ
เร็วอาจจะตามอารมณ์เราตอนนั้นครับโดยส่วนตัวเพลงแล้วเขาก็เป็นเพลงที่
ค่ะ
ที่เยี่ยมที่เป็น
ไม่ช้าไม่เร็วอย่างเงี้ยก็เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งเลยครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกเพลงเรือชูชีพมาทำ cover อะคะ
เออ
วงนี้เป็นตำนานนะแล้วก็
ใช่แล้วก็ความหมายเพลงนี้
ดี
ถ้าถ้าลองตั้งใจฟังมันมันค่อนข้างจะฮะ
อืม
ค่อนข้างจะแบบชวนให้เราเนี่ยลงไปในเรือลำเดียวกันแล้วก็อยู่ดีๆก็ชวนทุกคนกระโดดออกไปจากเรือลำเดียว <laughs> แล้วก็ไปว่ายน้ำหนีไปจากเรือลำนี้แล้วก็ไปตามหาความฝันใช่ครับมันก็เลยเออคลิกกับพวกเราที่เป็นหน้าใหม่ด้วยผนวกกับว่าตอนนี้เราก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่กำลังล่าฝันกันอยู่เพราะฉะนั้นเรือชูชีพเหมาะครับที่จะจะร้องกับกับวงเราใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าความหมายเหมาะมากกับคนที่กำลังล่าฝันตามไล่ล่าหาความฝันอยู่อย่างวงพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะทางรายการจุดประกาย variety ของเราก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกวงสมเกียรติไว้ตอนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะนิ้งก็ขอฝากนะคะวงร็อกหน้าใหม่ค่ะวงสมเกียรติจากค่าย
ครับ
Small Room มาด้วยนะคะปิดท้ายกันไปด้วยเพลงเพราะๆจากพวกเขาค่ะเพลงเรือชูชีพนั่นเองค่ะ
ฉันคนหนึ่ง ที่อยู่บนเรือลำนั้นที่เขาลงไปด้วยกัน ถ้าเธอนั้นกล้าพอ ก็โจรลงไปกับฉันไปว่ายตามฝันด้วยกัน ใช้เวลาที่เธอนั้นมีให้เป็นไปอย่างหวังและเธอจะทำกับสิ่งนั้นยังมีความหวังให้มันเป็นไปได้และเธอยืนยันจะทำเรือชูชีพของฉันจะพาให้เธอแล่นไปดังใจเธอต้องการ น่าคำกับบางสิ่ง ที่มองดูผู้คนเหล่านั้นตามเหมือนกันไปอย่างนั้น แล้วทำไม ช่างน่าเบื่อยิ่งคนเหล่านั้นค้นหาไม่เคยสักครั้ง ใช้เวลาที่เธอนั้นมี ให้เป็นไปอย่างหวังและเธอจะทำกับสิ่งนั้นยังมีความหวังให้มันเป็นไปได้และเธอยืนยันจะทำเรือชูชีพของฉันจะพาเธอแล่นไปดังใจเธอต้องการ วันเวลาที่ผ่านมา ความรักเราจึงสุขเกินกว่าสิ่งไหน แต่วันเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของคนก็เปลี่ยนผัน ตามกาลเวลา มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไป โอ้ ในวันที่เราเดินจับมือ วันนั้นมันจึงสดใส กว่าวันไหนไหน แต่วันที่เธอเดินจากไป ใจฉันมันเจ็บจนน้ำใจตา มันไหล มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักคือสิ่งใด อาจจะทำให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปไม่เป็นไร มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ที่ฉันได้รู้ว่าความรักคือสิ่งใด อาจจะทำให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปไม่สักวัน โอ้ ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอ ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามาให้ฉันได้รู้ว่าความรักคือสิ่งใด อาจจะทำให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปไม่สักวัน โอ้ มันอาจทำให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไป
และสำหรับวันนี้นะคะนิ้งก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักอีกหนึ่งวงดนตรีที่น่าสนใจมากๆค่ะนั่นก็คือวงสุขุมวิทหกสิบหกนะคะเพราะว่าพวกเขานั้นก็คือเหล่าคนดนตรีกลางคืนที่ได้มารวมตัวกันจนกลายเป็นวงนี้ค่ะแต่ละคนนั้นนับว่าประวัติไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้พวกเขาก็อยู่กับนิ้งที่นี่แล้วค่ะไปรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้แต่ละคนนะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะชื่อแล้วก็แต่ละคนทำหน้าที่อะไรในวงกันบ้าง
ครับผมแอมนะฮะร้องนำครับผม
ผมแมวครับ
ค่ะ
โดนปากครับเล่นกีตาร์ครับ
อ๋อ
ผมโรดครับเล่นเบสครับ
ค่ะข้างหลังเลยค่ะพี่หงาค่ะ
ผมเดม
อ๋อขอโทษขอโทษครับ
ค่ะ
ผมเดมมือคีย์บอร์ดครับ
อ่า
ค่ะ
ยิมตีกลองครับ
ค่ะอยากรู้มากๆเลยทำไมต้องชื่อวงสุขุมวิทหกสิบหกทั้งที่ตอนนี้นั่งอยู่แถวอ่อนนุชซอยเก้า
เออจริงๆแล้วสุขุมวิทเนี่ยตอนแรกเราไม่มีชื่อวงฮะเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเพลงกันทำเพลงกันอยู่แล้วแล้วก็ไปรวมตัวกันที่ผับผับหนึ่ง
ค่ะ
เอ้ยมันเป็นผับเป็นบาร์นะ
ร้านอาหาร
ร้าน
ร้านอาหาร
ชิวๆร้าน
อาหารอ่ะ
ชิลๆร้านชิลอะไรเงี้ย
ชิลร้าน
ค่ะ
ก็จะไปรวมตัวกันไปเจอกันแบบเหมือนครอบครัวครับแล้วก็
อืม
คุยงานด้วยอะไรด้วยเป็นการรวมวงรู้จักคนในวงทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ร้านนี้ก็เลยสรุปกันว่าจะใช้วงไหนจะใช้วงชื่ออะไรดีเพราะตอนนั้นต้องจะมีงานโชว์ไงฮะเรายังคิดชื่อวงไม่ได้เลยมีแต่เพลงอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ก็เลยผมมาสายวันนั้นมาสายแล้วก็มองที่
<laughs> มีมาสายด้วย
เออมาสายจริงวันนั้นมาสายแล้วก็มองที่ซอยเอ๊ะทำไมเราไม่ใช้ชื่อสุขุมวิทหกสิบหกนะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เออมันก็ดูไฮโซดีนะเออได้อัปเกรดตัวเองได้อะไรเงี้ย <laughs> ล้อเล่นคือเราเห็นซอยแล้วเออทำไมเราไม่ใช้ชื่อนี้มันมีความหมายนี่เราเจอกันที่นี่เรารวมตัวกันที่นี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปบอกเพื่อนเฮ้ยพี่เราใช้สุขุมวิทหกสิบหกดีกว่าอะไรเงี้ยก็เราไปเจอกันที่นี่เรารวมรวมตัวกันที่นี่คุยงานทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยเริ่มกันที่นี่ก็เลยตกลงใจว่าเฮ้ยสุขุมวิทหกสิบหกดีกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วแต่ละคนมีไอดอลคือใครบ้างคะ
ฮะ
ไอดอลไอดอลของแต่ละคน
ไอดอล
พี่โรดก่อนครับพี่โรด
ใช่
ก็จริงผมชอบถ้าจริงก็ base ของคนของผมเนี่ยก็จะเป็นดนตรีร็อกก็ส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็ทั้งมีทั้งหนักบ้างเบาบ้างเพราะบ้างแต่ก็คืออยู่ในคำว่าร็อกแต่ถ้าเกิดชอบจริงๆผมชอบ
ค่ะ
Incubus
Incubus
ใช่ครับ
อันนั้นร็อกแบบร็อกมากเลยนะ
ก็
ร็อกเหมือนกันนะ
ไม่ไม่รู้ครับผมว่าบรรทัดฐานของแต่ละคนบอกความหนักของเพลงไม่ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ผมว่ามันกำลังดี
กำลังดีเลยใช่ไหมคะค่ะ
กำลังดี
ผมใช่ไหมผมชอบดนตรีมีจังหวะครับชอบ
ค่ะ
Maroon ไฟว์ชอบ
พี่อดัม
ใช่ครับ
ค่ะ
หล่อมากผมชอบ
กล้าม
อ๋อชอบเพราะอย่างงี้นี่เอง
<laughs> ไม่ใช่ชอบดนตรีครับชอบดนตรีเขา
ค่ะ
เขาแบบเล่นง่ายๆแต่แบบว่าในนั้นข้างในมันมีอะไรอยู่เยอะแยะที่แบบว่าถ้าเราพยายามฟังจริงๆมันมันมันซ่อนอะไรอยู่เยอะมาก
ค่ะ
แทบจะเรียกว่าเป็นไอดอลหลักในเป็นการเอ่อแรงบันดาลใจหลักในการทำงานในการเล่นดนตรีของตัวเองนะครับ
อืม ค่ะนี่เลยค่ะ
ผมชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์ครับ
พี่ปูพงษ์สิทธิ์
จริงป่ะ
จริงครับ จริงครับ เรื่องจริงครับ
ค่ะทำไมถึงชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์มากที่สุดอะคะ
ชอบเขาเป็นแบบ เขาเป็นศิลปินจริงๆอะครับ เวลาเขาเล่นคอนเสิร์ต
อืม
เพลง
ค่ะ
เพลงต่างๆที่เขียนมาแบบ มัน
มี inner
อา ใช่ๆๆๆชอบมากเลย
มี inner คือรู้สึกว่าศิลปินที่แท้จริงคือต้องมี inner ข้างในอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
คือเพลงของพี่ปูคือแบบฟังแล้วแบบไม่รู้สึกหลอกรู้สึกว่ามันจริงอะไรเงี้ย
อาใช่ๆ ๆ ชอบมาก
อืมดูเป็นศิลปินที่ทุ่มเทกับดนตรีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อา พี่เดียว
นี่เลยค่ะ
ส่วนตัวชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์เหมือนกัน
เฮ้ยโหลอกลอก
อ้าว
ลอกกันบ้านเนี่ยลอกกันบ้าน
ลอก
ค่ะ
คือคือชอบในใน
นะเมื่อวานบอกชอบพี่เล็ก
แบบอย่างในการคิดงานแล้วก็การดำเนินชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เล็กล่ะคะ
พี่เล็กคาราบาวก็ชอบเหมือนกัน
อ้าวแล้วเนี่ยเมื่อวานบอกเราชอบโซล่า
อะไรนะ
เฮ้ย อะไรวะ
โซล่านี่คืออะไรพี่
น้ำมัน
อ๋อน้ำมันโซล่า
โอเคสุดท้ายแล้วอืมค่ะ
<laughs> อะไรอะไร ครับ เออส่วนตัวผมจะไม่ไม่ไม่ค่อยแบบ fix ว่าชอบคนนี้คนนี้จะชอบนักร้องที่เมโลดี้สวยๆอย่างอเดลอย่างเงี้ยอดัมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
นักร้องที่เขามีเมโลดี้ที่เราแบบฟังแล้วแบบชื่นชมแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเขียนเพลงในเรื่องของ power ผมชอบพี่โต
ค่ะ
Silly Fools เพราะว่าเขาเขียนเนื้อเพลงที่เป็นคำที่เขาใช้แล้วมัน มันมันคิดมันคิดได้ โดยแบบว่าเราเราไม่ต้องบอกตรงว่าฉันรักเธอบางคำเขาบอก
อืม
เขาเสียใจแต่เขาไม่ได้บอกเขาเสียใจอะไรเงี้ยบางคำที่เขาใช้อะไรผมเลยชอบ
เพลงไหนของพี่โตที่โดนที่สุด
ชอบเพลงเจ็บ
เพลงเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่
เจ็บไหม
เจ็บเลย
รู้จักไอดอลกันไปแล้วนะคะว่าแต่ละคนชอบใครคราวนี้มาดูที่แนวเพลงซิงเกิลแรกกันบ้างค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยซิงเกิลแรกเป็นยังไงบ้าง
อ่าซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าขอบคุณเวลาครับผมที่เราปล่อย
ขอบคุณเวลา ค่ะ
ใช่ที่ซ้อมไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะเกี่ยวกับอะไรคะเนื้อหา
จริงๆเป็นการขอบคุณเวลามากกว่าที่ทำให้เราได้เจอกับคนคนหนึ่งได้รู้จักกับคนคนหนึ่งได้ใช้ชีวิตกับเขา แต่พอวันหนึ่ง เราจะไม่มีเขาแล้ว เราเลือกที่จะจดจำเขาในรูปแบบของความทรงจำดีๆดีกว่าที่จะจดจำความไม่ดีเอาไว้อะไรเงี้ยมองในมุมที่ดีๆแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำดีๆให้เราก้าวพ้นความอ่อนแอตรงนั้นไปได้เลย
อืม ค่ะ อยากรู้ความจริงมาจากประสบการณ์ตรงของใครในวงนี้
ผมผมเขียนเองเพลงนี้ผมเขียนให้แม่ครับวันนั้นตอนนั้นแม่เสียก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแป๊บเดียวเอง
โอเคค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นแมวทำดนตรีมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือ
อืม ค่ะ
คิดเพลงไม่ออกเขียนเพลงไม่ได้เลยเพื่อนก็เร่งเฮ้ยเมื่อไหร่จะเขียนได้เมื่อไหร่จะอะไรเงี้ย ก็เลยพอแม่เสียปุ๊บ เราก็มานั่งคิดว่า วันวันที่เราผ่านมาเนี่ย
อืม
เราอยู่กับเขาเรามีความสุขแค่ไหนเราเจออะไรมาบ้างแต่ทำไมตอนนี้เราเหมือนคนจะตายอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเขามารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้เขาอาจจะเสียใจก็ได้เราคิดถึงวันดีๆแล้วเราเก็บความรู้สึกนี้ไว้ให้เราเข้มแข็งและก้าวผ่านมันไปดีกว่าในมุมมองที่เขียนเนี่ยมันไม่ได้ว่าเกี่ยวกับคุณแม่อย่างเดียวมันเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนที่ผิดหวังความรักแล้วคิดจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันมันเป็นความคิดที่ถ้าพูดตรงมันโง่เง่า
อืม
โง่เขลาอะครับเราเราสู้เราโดนก็เราอาจจะเรื่องเลิกกันในวันนี้แต่ว่าวันเวลาที่มันผ่านมามันจะมีสิ่งดีๆให้เราจดจำเราจะไปมองอะไรที่ทำให้เราเสียใจมองสิ่งดีๆให้เราเข้มแข็งแล้วก็
ค่ะ
เดินผ่านมันไปให้ได้ดีกว่า
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้มีคนดูของเราเนี่ยถึงสามล้านคนใน YouTube แล้ว
อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ
ค่ะ
มากๆที่ติดตามสุขุมวิทหกสิบหกแม้ว่าเพิ่งจะปล่อยมาสองซิงเกิลและมี เอ็ม วี แค่หนึ่ง เอ็ม วี
ค่ะ
นานมากแล้ว แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง ติดตามกันและยังรอคอยกับซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ที่เวลาโพสต์คอมเมนต์ใน YouTube อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะถามว่าเหมือนมีแฟนเพลงมาทวงเพลงอะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนมีคนมาทวงงานอะ
อืมเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ๆออกมา
เมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ทำไมเพลงที่สองมีมาแต่ไม่มี
ค่ะ
เอ็ม วี ล่ะ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่ง
อืม
พี่ครับ พวกพี่เล่น เอ็ม วี เพลงนี้แข็งมากเลย <laughs> ซึ่งมันเป็นภาพนิ่ง
มันเป็นภาพนิ่ง
<laughs> เป็นภาพนิ่ง
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ อนาคตอันใกล้นี้เราก็จะปล่อยซิงเกิล
อืม
ครับ
ก็จะมีอีกตัวหนึ่งออกมาไหนๆพูดมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้เราถึงเพลงที่สองที่ปล่อยออกมาด้วย
เพลงที่สอง
ค่ะ
อ่า ให้พี่แอมพูดก่อนดีกว่า เพราะ
ค่ะ
ทุกเพลงของสุขุมวิทหกสิบหก พี่แอมจะเป็นคนเขียนเนื้อเพลงทั้งหมดและเมโลดี้
อืมคนนี้เลย
ใช่
ค่ะ
เพราะครับ
ยัง ซิงเกิลที่สองนี้จะเป็นเพลงชื่อเพลงว่าภาพติดตาครับ
ค่ะ
ก็ความหมายของเพลงก็คือ ฮัลโหล
ใช่
<laughs>
บังหน้าบัง
อ๋อความหมายของเพลงนี้ก็คือทุกคนมีความฝันมีความคิดมีสิ่งที่เราอยากจะไปอยากจะทำทุกคนแต่ว่าบางคนได้แต่คิดได้แต่ฝันไม่ยอมลุกขึ้นมาทำสักทีอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็เลยเขียนให้ให้ให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาสู้นะเราต้องทำนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
พอเราทำแล้ววันหนึ่งเราจะเห็นเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จ ถ้าเราคิดแต่ว่าอยากจะทำอยากทำแต่ว่าโอ๊ยรอก่อนรอก่อนโอ๊ยไม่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 ได้หรอกอะไรเงี้ยคิดไปเองยังไม่ได้ลองทำเลยอะไรเงี้ยคือเพลงนี้ก็ทำให้เพื่อนๆอยากให้ลุกขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม
มองในสิ่งที่เราอยากจะทำ
ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากให้ช่วยฝากถึงแฟนเพลงที่ติดตามอยู่
ก็ฝากผลงานนะครับของสุขุมวิทหกสิบหกนะครับเพียงแค่กดเข้า YouTube นะครับแล้วก็ไปฟังเพลงของเราพิมพ์สุขุมวิทหกสิบหกนะครับจะมีเพลงของเราสองเพลงนะครับก็คือเพลงช้าเพลงขอบคุณเวลานะครับแล้วก็เพลงเร็วเพลงภาพติดตานะครับลองไปชมลองไปฟังกันดูนะครับแล้วถ้าชอบงานเราก็สามารถที่จะติดตามต่อได้ใน Facebook ของวงนะครับก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ สแลช สุขุมวิทหกสิบหก นะครับ
มีอะไรคิดถึงกันก็พิมพ์หาทางเพจครับ พวกเราตอบเองครับ
นะครับฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ จะมี
จะมี
ยังไม่ยังไม่บอกดีกว่าว่ายังไง
ครับ
เพราะยังไม่ใช่แน่นอน
เราจะเราจะมีซิงเกิลใหม่แล้วก็ช่วงนี้ในช่วงเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีงานที่เราจะไปทัวร์
เดือนกันยานี้ครับเราจะมีงานไปเล่นคอนเสิร์ตที่มหาสารคามนะครับ
เดือนกันยาเนี่ยครับ
วันที่ สิบเก้า วันที่
ค่ะ
ยี่สิบ ที่อุบล
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โคราชนะครับ
ครับผมใคร
ยังไงก็ติดตามทางแฟนเพจ
ได้ครับใครเพื่อนๆใครอยู่แถวนั้นก็ติดตามไปชมกันได้นะครับแอมมีอะไรไหมครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างผมอยากจะขอบคุณมากกว่าขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
พี่ๆพี่ๆเพื่อนๆที่มีส่วนร่วมในการทำทำสองเพลงเนี้ยที่ให้ออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังขอบคุณที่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 ช่วยเราให้ให้ทำเพลงเสร็จขึ้นมาได้ให้ทำทำ
ค่ะ
demo ของเราให้มันเป็น master ได้อะไรเงี้ยขอบคุณ
ได้
อืม
มากขอบคุณจริงๆครับ
ยังไงก็ มันถึงมันผ่านมาถึงวันนี้แล้วก็
ค่ะ
ทุกคนที่มีส่วนร่วมเราก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ครับ แล้วก็
ที่ทำให้สุขุมวิทเดินมาถึงทุกวันนี้ได้
ขอบคุณสมาชิกเก่าด้วยที่ที่ที่เคยร่วมงานกันร่วมร่วม
สมาชิกเก่าด้วย
ค่ะ
สู้ด้วยกันมาเพราะว่ายังไงก็ยังคิดถึงและรักเสมอครับผม
อืม อืม ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางรายการจุดประกาย variety ของเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สมาชิกวงสุขุมวิทหกสิบหก ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะ เรียกได้ว่าแต่ละคนนะคะ เขามีประวัติกันไม่ธรรมดา บทเพลงของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่ากลั่นกรองมาจากใจนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับบรรดาแฟนคลับนะคะ แล้วก็คนที่ติดตามพวกเขาทุกคนด้วยค่ะ ยังไงก็ทางรายการจุดประกาย variety ของเราก็ต้องขอฝากวงสุขุมวิทหกสิบหกไว้ที่นี่ด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีใจก็ตามฉันจะมองเธอ ถึงแม้จะยังแค่แสงไกลออกไปเมื่อฉันจะเดินฟ้า